โรงเรียนบ้านยางเครือ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต หนึ่ง กองทุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษาโรงเรียนบ้านยางเครือ ดำเนินการภายใต้กิจกรรมการเลี้ยงไก่ไข่ การเลี้ยงไก่ไข่เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดตั้งขึ้น เพื่อสนับสนุนกองทุนโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา เพื่อสนับสนุนให้โรงเรียนสร้างผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย จัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาอาชีพกับชุมชนอย่างยั่งยืน ลดปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน และเพื่อส่งเสริมให้โรงเรียนศึกษาร่วมกับชุมชน และเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตเพื่ออาหารนักเรียน ขั้นตอนการดำเนินการ ขั้นตอนการดำเนินการจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงดังนี้ หนึ่ง ก่อนการดำเนินการ ก่อนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านยางเครือของเราจะมีการดำเนินการปรับปรุงและซ่อมแซมบริเวณและภายในเล้าไก่ เพื่อให้พร้อมสำหรับใช้ในการเลี้ยงไก่ สอง ระหว่างดำเนินการ โรงเรียนบ้านยางเครือได้มีการจัดหาจัดซื้อไก่พันธุ์ไข่และซื้ออาหารไก่ และได้นำไก่เข้าสู่เล้าไก่ โดยมีการแต่งตั้งเวรรับผิดชอบการดูแลไก่ประจำในแต่ละวัน สาม หลังดำเนินการ ช่วงสองสัปดาห์แรกของการดำเนินการ ไก่ยังไม่สามารถให้ผลผลิตได้เต็มที่ เนื่องจากการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศ หลังจากนั้นไก่ได้ให้ผลผลิตได้มากขึ้น และเพียงพอต่อการประกอบอาหารของเด็ก และเหลือให้เด็กนำกลับบ้านไปประกอบอาหารที่บ้านได้ ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานได้ผลลัพธ์ดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนนำผลผลิตทางการเกษตรที่ปลอดภัย มาประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ สอง นักเรียนมีความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สาม โรงเรียนได้ร่วมมือกับชุมชน สร้างมูลค่า เพิ่มผลผลิต เพื่ออาหารกลางวันนักเรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านยางเครือ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ